สวัสดีค่ะ Yaiplakonkho Channel จ้า วันนี้ยายปาพามากินส้มตำแครอทใส่หัวโคระบี้เด้อจ้าพี่น้องนะยายปาก็ใส่พริกนะคะ เยอะเลยนะคะโนนะคะ แล้วก็มีเส้นหมี่นะคะ เส้นหมี่ลวกนะคะโนเส้นหมี่ลวกแล้วก็มีไก่อบเนาะนะคะ กากหมูจ้ะนะคะแล้วก็มี หอมนะคะผักแกล้มนะคะ ก็มีผักกาดแก้วนะคะแล้วก็ใบกระเทียมป่าเนาะกินของเผ็ดๆร้อนๆนะคะแล้วก็มียูนี่อีกจานนึงนะคะผักแก้มเนาะนะคะ มาเด้อมากินด้วยกันพี่น้องมากินอาหาร ด้วยกันวันนี้ยายปาก็กินช่วง เกือบห้าโมงแรงเด้พี่น้องนะ ช่วงเช้านี่ไม่ได้กินเลยเด้อจ้ะกินแต่น้ำต้มเอ่อกินแต่น้ำต้มขิงเนาะนะคะน้ำต้มขิงหรือชาขิงเนาะนะคะ เพราะว่ามันบ่ค่อยมีเวลาเนาะบ่มีเวลาเลยนะคะวันนี้นะเอ่อเพื่อนขึ้นนะคะยายปาต้องขออภัยจริงๆเนาะ คนไหนไร่วันนี้นะยายปาไม่ได้เข้าไปเลยเนาะนะคะเพราะว่ายายปาติดงานจริงๆเนาะยายปาต้องดูแลสองบ้านนะคะ สองบ้านเลยเนาะบ้านแม่นะคะบ้านแม่เนาะนะคะกับพี่สาวเนาะเพราะว่าพี่สาวก็ออกมาไม่ได้เนาะเพราะว่าแม่อ่ะ เอ่อ แกมีโรคประจำตัวนะคะออกไปไหนไม่ได้นะคะแล้วก็พี่เขยก็เพิ่งผ่าตัดมานะคะพี่สาวต้องดูแลทั้งสองคนเนาะถ้าออกมาข้างนอกเนี่ยนะคะก็กลัวจะติดโรคเข้าไปนะคะเราจะไปติดทั้งสองท่านเนาะนะคะก็เลยเป็นภาระของคุณตากับคุณยายนะคะที่จะต้องวันศุกร์ต้องซื้ออาหารไปส่งเนาะนะคะ แล้วก็ซื้อมาไว้ของตัวเองด้วยนะคะเพื่อกักตุนเนาะนะคะยายปาบอกเลยเด้อจ้ะพี่น้องเนาะ ยายปาไปเมื่อวานนี่คุณตากลับวันเด้ไม่ได้ของเลยนะคะเพราะว่าเกลี้ยงหมดเลยนะคะเกลี้ยงจริงๆเนาะนะคะพี่น้องอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะคะเกลี้ยงจริงๆนะคะ ยายปาเคยบอกหลายๆคนนะคะแม้แต่ลูกที่เมืองไทยนะคะลูกหลานที่เมืองไทยยายปาจะบอกว่ากักตุนอาหารนะเนาะนะคะมันจะเกิดวิกฤตใหญ่นะคะมันก็เกิดจริงๆเนาะนะคะแล้วก็นะคะ วันเนี้ยนะยายปาว่าจะตื่นเช้าๆนะคะเพราะเอิญยายปาน่ะเป็นโรคภูมิแพ้ยายปาต้องช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวแดดดีเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวหิมะตกเนาะนะยายปาก็ต้องกินยาภูมิแพ้นะแล้วเผอิญรับนะคะรับจนถึงเกือบเอ่อสิบโมงเช้านะคะสิบโมงเช้าจริงๆเนาะรับยาวเลยนะคะคุณตาก็ถ้าจะเพลียด้วยนะคะก็พากันรับยาวแล้วจ้ะนะคะท่านี่นะคะตื่นมาอีกทีสิบโมงเช้านะคะก็รีบกินกาแฟกันคนละแก้วนะแล้วก็รีบออกไปซื้อของเนาะนะคะก็ได้อยู่เด้อจ้ะพี่น้องแต่ของที่ขาดตลาดคือกระดาษทิชชู่กับขิงเด้อจ้ะนะคะขิงสดนะขาดตลาดนะคะแต่ยายปาก็บ่ได้นะคะยายปาตั้งใจไปซื้อขิงจริงเนาะนะคะแต่บ่ได้เนาะนะคะ ยายปาก็ตำแครอทใส่หัวโคระบี้จ้ะนะคะแล้วก็มีหัวเอ่อมีเอ่ออะไรเขา เขาเรียกอะไรอย่างก็เนี่ย อืมยายปาก็นึกชื่อบ่ออกเด้ วันนี้ใส่พริกเยอะพิเศษเลยพี่น้อง จะให้เผ็ดไล่วัดด้วยนะ ว่า เดี๋ยวนี้เป็นอะไรนี่อะไรหน่อยกลัวได้พี่น้อง กลัวคักกว่าแน่ มาเด้อพี่น้องนะ กินอาหารรอบเย็นก็แล้วกันเนาะ ลูกหลานเมืองไทยก็เป็นห่วงยายปลา ยายปลาก็เป็นห่วงเมืองไทยอืมนะ ต่างคนต่างเป็นห่วงกันไงจ้ะเนาะ คนที่อยู่ต่างแดนพ่อแม่ที่เมืองไทยก็ลูกหลานที่เมืองไทยก็เป็นห่วงคนที่อยู่ต่างแดนนะเนาะ อืมเผ็ดพี่น้องเลย แต่ก็สะใจ ไล่วัดด้วย อืม แซ่บ หอมแดงพี่น้องไล่วัดจังดีเด้ วันนี้เนาะ ใครไล่นี่ยายปลาไม่ได้เข้าเลยนะจ๊ะ วิ่งไปซื้อของเนาะนะคะ ดีนะ ไปห้างยังมีของนะพี่น้อง ห้างแถวบ้านยายปลานี่บ่มีนะ กระดาษทิชชู่นะหมดเลยพี่น้อง ฝรั่งเขากลัวบ่มีกระดาษทิชชู่ใช้อย่างเดียวเด้ อาหารการกินนี่บ่ค่อยเท่าไรเด้นะ ยายปลาบ่ได้เด้ อาหารการกินนี่ สำคัญนะ กระดาษทิชชู่สำคัญไหมก็สำคัญเด้ แต่เราอะอย่าลืมว่าเราเป็นคนไทยนะ ขอให้มีน้ำนะมันมีน้ำมันเป็นอย่าง สมัยก่อนเขาใช้ไม้แกงก้นนะพี่น้อง <laughs> บุญอ่ะ กินไปยังพูดไปพี่น้อง อืม เป็นอย่างมาถือพี่น้อง ถือมันนัก อืมแซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บหลายหลาย มันเยอะมากินด้วยกันพี่น้อง อืม กรอบดีจังกากหมูเออ แคบหมูมึงอะ แม้แต่ทอดก็ยังติดกากหมูกากหมูนะอืม ซื้อของไปส่งแม่เนี่ยไม่ได้เข้าบ้านเนี่ยพี่น้อง ซื้อของไปส่งเปิ้ล กับพี่สาว แล้วป้าจัดใส่ถุง ไปวางไว้หน้าบ้าน วางไว้ทางประตูแล้วกดออด แล้วเปิดออกมาเอา คนแก่เป็นอะไรนี่มันน่าห่วงนะ อืม แซ่บหลาย เป็น <coughs> เดี๋ยวนี้นะพี่น้อง ไม่ว่าใครเนาะ เป็นอะไรนิดอะไรหน่อยก็ระแวงระวังนะคะ ดูแลสุขภาพกันเด้อพี่น้องเด้อ ไอนิดเคยเป็นไอไข้หวัดธรรมดานะ ก็ระแวงระวังนะ เขาสั่งห้ามอืม ออกไปชุมนุมกันก็อย่าไปออกเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ตัวเราเองมารักตัวเองใครบ่มีใครรักตัวเราหรอกจ้ะอย่าไปเห็นแก่เงินที่เขาจ้างว่าจ้างไปสีซ่าห้าร้อยไปประท้วงประท้วงอะไรอย่าไปไปเด้อพี่น้องนะไปรวมกลุ่มนั่นนะ เขาบอก คนเป็นมาน่ะ ใครเป็นมาในครอบครัวนะ เราไปคนนึงเรากลับมาบ้านนะคะคนในครอบครัวก็เป็นด้วยจ้ะเนาะถ้ารักครอบครัวรักพ่อรักแม่รักพี่รักน้องรักลูกรักหลาน อย่าไปชุมนุมเนาะเขาห้ามอะไรก็ฟังเขาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตรงนี้ รักตัวเองรักครอบครัวให้มากๆ จะดีที่สุด ช่วงนี้ก็เป็นภาวะฉุกเฉินทุกเมืองทุกที่เนาะพี่น้องเนาะ ที่ที่ลูกสาวอยู่นครปฐมนะคะ ก็มีคนเป็นแล้วเนาะตลาดสั่งปิดไปแล้วด้วยจ้ะ ยายปาก็เป็นห่วงลูกหลานที่เมืองไทยเด้ไม่ใช่เป็นห่วงเด้พี่น้องห่วงขนาด กลัวหนึ่งเจ็บไข้ได้ป่วยกลัวบ่มีของกินนะ ฟันก็บ่มีจ้ะ แต่อยากก็กินกากหมูกินแคบหมู หอมนี่ยายปาซื้อมาเป็นกิโลเลยได้อพี่น้อง มากักตุนไว้เอาไว้กิน <coughs> แซ่บ หยูกยาก็เตรียมกันไว้เด้อพี่น้องนะยาแก้ปวดยาแก้ร้อนในยาแก้ไข้หวัดใครมีลูกมีหลานก็เตรียมไว้นะ อืม หอมจะหอมแดง อยู่เนี่ย อืม กะเพราก็สำคัญเด้อพี่น้อง กะเพราเนี่ยใครเป็นไข้วงไข้หวัดมีน้ำมูกน้ำมูกนะ กระปูนแดงเด้อเกลือเด้อพี่น้องอยู่เมืองไทยนะ เอามา วางกับมือแล้วก็ขยี้ขยี้นะกวาดคอด้วยจ้ะ เป็นไรดูแลตัวเองก่อน หมูกระทงกระทะก็เอาไว้ก่อนพี่น้องเอาไว้กินทีหลังให้โรคภัยไข้เจ็บมันหายก่อนค่อยไปกินมันอืม ถ้าอยากกินจริงๆก็ซื้อมาทำกินเองโลด ปลอดภัยไร้กังวล นั่งกินกับครอบครัวที่บ้าน นะ ใบกระเทียมป่า มีน้อยดองมาได้พี่น้องมักดองเลย แซ่บอยู่ หอมแดงนี่ยายปลากินทุกวันเด้ ไล่วัดพี่น้อง อย่างน้อยมันก็เผ็ดอ่ะ อืมแซ่บหลาย <coughs> เผ็ดพี่น้องเอ้ย เผ็ดโมโหลมโมโหลาน พริกแปดเม็ด แต่แซ่บ อืม น้ำมูกน้ำมูกไหลย้อย บ่เหลือ ปลาร้าเหลือพี่น้อง แต่บ่ทิ้งเบ้อ อยู่เมืองไกล อยู่ไกลบ้านไกลเมืองปลาร้ามีความหมาย เดี๋ยวไปล้างแล้วจะเอาไว้ตำพริก ปลาร้านะ ตำพริกไว้กิน ฟันบ่มีก็อยาก อยากกินกระดูกอ่อนๆนะ ฟันบ่มีได้พี่น้อง นะ ถอนทิ้งหมด คุณน่ะ หมอก็คือถอนอย่าป้าอยากถอน อืม แล้วก็อยากกินของแข็งๆ กากหมูอันนะ แคบหมูอันนะ อืม กินเหลือแต่กระดูก อืม แซ่บหลาย ข้างหลังลกหน่อยได้พี่น้อง อาหารคุณตา หม้อต้มชาพุ่นน่ะ เต็มหมด คลิปนี้ยายปาก็จบแค่นี้เนาะนะหมดแล้ว <laughs> กินไปจมไปได้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe Yaiplakonkho Channel ด้วยด้วยจ้านะคะฝากช่องเล็กๆ Yaiplakonkho ด้วยด้วยจ้านะคะ หากพูดอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยจ้าเนาะนะก็หวังดีละจ้าเนาะนะอยากให้ทุกคนรักษา สุขภาพนะคะอย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ เอ่อเราต้องรักตัวเองนะบ่มีคนอื่นรักเราเด้อจ้ะนะคะเราต้องรักตัวเองนะคะให้เพื่อนฝูง เยอะแยะขนาดไหนนะคะเจ็บไข้ได้ป่วยมาก็ไม่มีใครเข้าใกล้หรอกจ้ะถ้าเป็นโควิดนะทุกคนก็หนีหมดนะแม้แต่ จะจากกันก็ยังไม่มีคำอำลาเนาะนะคะพี่น้องเนาะนะคะนี่แหละโลกนี้น่ากลัวเนาะนะคะก็ดูแลสุขภาพกันดีๆทุกคนนะจ้าคลิปนี้ยายปาก็ ขอตัวก่อนนะจ้าสวัสดีค่ะ